งั้นเลยเหรอ
เออจริงกูเอากูจะมาแข่งกับรถไถมันไอสัตว์ เพราะว่ามันแดกสามสี่กูเป็นทุ่งไงวันนั้นอะ ขอแรงๆแบบออกตัวแบบฟู่ไปเลยอะทำให้หน่อย
モンキー・ディ・ルフィ。
โอเวอร์ได้ไหมโอเวอร์ได้ไหม อันนี้โอเวอร์ได้ไหมได้ได้เดี๋ยวมันต้องได้ได้ดิ มันจะไม่ได้ เจี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเท่เกิน เท่เกิน
ห้าเดือนแล้วนะครับจะสนับสนุนไปทุกๆเดือนนะครับ
ได้ครับขอบคุณ ที เอส เค เอส แซด ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
รู้เปล่าว่าเป็น เจ เค บอก
Thank you for the happiest year of my life.
โอ้โหเห็นยังไงแม่งโดนวะสามสี่เนี่ย ไอ้เหี้ยเขียน จี อาร์ ดีกว่า เนาะ สีน้ำเงินอะถ้าผมจะเอาไงผมก็ต้องเอาสีน้ำเงินอะ สวยชิบหาย คือเอาจริงๆนะถ้าขับไปอะคนแบบไม่ค่อยรู้นะว่ามันเป็นรถที่มันแบบดีอะถ้าไม่ใช่ผู้ชายอะ ถ้าใครจะเอาไปเนี่ยเท่ๆอย่างเงี้ยไปรับทรงรับสาวไม่แนะนำนะครับ
เฮ้ย จี ที อาร์ เฮ้ย จี ที อาร์ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อาร์ ไอ เซเว่น
เฮ้ย จี ที อาร์ เฮ้ย จี ที อาร์ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อาร์ ไอ เซเว่น
เฮ้ย จี ที อาร์ เฮ้ย จี ที อาร์ ไอ้
นี่ไงสาวไม่กรี๊ดไอ้เหี้ยผู้ชายกรี๊ดอะไอ้สัตว์กูบอกเลย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อาร์ ไอ เซเว่น
เฮ้ย จี ที อาร์
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่โคตรเท่นะจริงๆอะ
ถ้าให้ผมมานั่งโฟกัสคนแบบคนดูผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับวันหนึ่งอะ ขึ้นได้ก็ลงได้ครับ คนเราไม่ได้ขึ้นไปตลอดหรอกครับ
เอาไปเลย
ผมผมเริ่มผมเริ่มดีกว่าคนอื่นครับอันเนี้ยต้องต้องบอกก่อนว่าผมเริ่มดีกว่าคนอื่นหน่อย ไม่หน่อยหรอกเริ่มดีกว่าคนอื่นเยอะครับ ผมมีฐานจาก พี เอส มาครับผมไม่ได้เริ่มจากศูนย์
วะ
พิมพ์กับผมผมไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่อย่าพิมพ์ช่องอื่นนะครับขอร้องเลยนะ
สายมีด
บางคนที่เขาเพิ่ง stream
ไม้น้อยกว่าเราอะ
คนคนอ่านเขาไม่ได้รู้สึกดีด้วยนะครับ ผมบอกก่อน ทำให้ตัวเองมีความสุขอะครับเดี๋ยวคนดูมันก็มาเองแหละถ้าคุณมีความสุขอะถ้าคนเล่นมีความสุขคนดูมันก็มีความสุขครับ อันนี้ใครที่เป็นสตรีมเมอร์มือใหม่ก็สู้ๆนะครับ ไม่ผมไม่ได้เป็นไรอันนี้ผมผมบอกเฉยๆไงว่าอย่าไปพิมพ์ช่องอื่นนะ คนที่เขาเป็นคนมาแบบ
เหี้ยหล่อเกินไอ้สัตว์
อยากลองมา stream แบบหน้าใหม่อะไรเงี้ยเขาจะเสียกำลังใจ
หล่อชิบหาย
ขอเลขบัญชีเลยได้ไหม
เอา ผมโชคดีนะอันเนี้ย
ดูไอ้แจ็คดูไอ้แจ็ค เท่เท่
กูชื่อแจ็คกี้จันทร์อังคาร มีปัญหาอะไร โทรมาได้ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่ง
เทรนนี้กำลังมา
เลิกเติมแล้วครับน้ำมันครับ
ผมแซนดี้จันทร์อังคาร
ครับ
เก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งหก
คุณคุณ คุณคุณ กูชื่อแจ็คกี้
มันดูไม่ค่อยได้มันเป็นไรไม่รู้ว่าของคนอื่นมันก็ดูได้นะเวลาผมเข้ามามันดูไม่ได้ อุ้ยเฮีย อุ้ย แป๊บนึง ดูเหลี่ยมก่อนไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เฮียถ้าเหินเนี้ยตำรวจกรีดแน่นอนไอ้สัตว์ นึงดูเหลี่ยมก่อน อันนึงดูเหลี่ยมก่อน โหยากว่ะ เฮีย เผื่อตกน้ำตำรวจจับด้วยไอ้สัตว์เกม เออแหวะ หืม ทำไรกินยา อืม เสียงท่อรถผมเป็นอย่างนี้แหละ คือตอนเนี้ยรถผมอะรถ จี ที อาร์ ผมอะจอดอยู่ที่สำนักสำนักของของข้าราชการครับตอนเนี้ยนะตอนที่จอดอยู่แล้วทีเนี้ยมันเป็นอ่าบ้านบ้านของของ เขาเรียกว่าอะไรคนที่ทำงานข้าราชการใช่ผมเอาไปจอดในนั้น พอสตาร์ทอะแบบนี้เลยไอ้เชี่ยตื่นกันทั้งทั้งทั้งซอยอะ
Yo yo.
โยโยโย มีอยู่วันหนึ่งผมเดินไปกินโจ๊ก เจอผู้หญิงคนหนึ่งผมเลยบอกให้เขาโมก ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อเจ๊แหม่ม ผมก็เลยจัดให้เขาให้เขาแบบแจ่มๆแบบมีลูกคนหนึ่งเขาชื่อมาลีแม่งไม่ค่อยจะอาบน้ำจะอาบน้ำทุกๆปี ผมก็เลยบอกมาลีให้ไปซื้อตะภาพเพราะแม่งหน้าเหมือนควายแถวแถวๆโคราช โยโย่ โยโยโย มีอยู่วันหนึ่งผมเดินไปกินโจ๊ก เจอผู้หญิงคนหนึ่งผมเลยบอกให้เขาโมก ผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อเจ๊แหม่ม ผมก็เลยจัดให้เขาให้เขาแบบแจ่มๆแบบมีลูกคนหนึ่งเขาชื่อมาลีแม่งไม่ค่อยจะอาบน้ำจะอาบน้ำทุกๆปี ผมก็เลย
ไม่อันนี้เขาเพื่อนกันนะฮะเขาเพื่อนกันเขาพูดหยอกล้อกันมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนสนิทแล้วไปไอ้คนไม่สนิทไปพูดอย่างนั้นมันก็ไม่โอเคไงอันนี้เขาสนิทกันนะฮะ อันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้ก็สนิทกัน
บอกมาลีให้ไปซื้อตะภาพเพราะแม่งหน้าเหมือนควายแถวแถวๆโคราช
เหี้ย
โย
แล้วเป็นแรปมันด้วยนะประเด็นอะ
มันโดนคนเหรอวะ วะ
ฝากชุบด้วยลุงไก่
ไอ้เหี้ยแม่งตายจริงว่ะไอ้สัตว์กูคิดว่าเขาบั๊กไอ้สัตว์กูตายจริงไอ้เหี้ย ที่มันโคตรแรงอ่ะลุงลุงขอเลือกได้ดิลุงไก่ขอเลือกขอเลือกกระเกาะด้วยครับ เลเหลี่ยม เลเหลี่ยมกูแพรวพราว เกาะเกาะเกาะอะไรเกาะเกาะ
คอก็ขึ้น ลุงไก่
ขอแค่เพียงเท่านี้ขอแค่ได้มองตาเธอพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่กลัวในใจของฉันมันยังคงมีแค่เธอ มีแค่เธอเท่านั้นและมันยังคงมีขอแค่เพียง
ถ้าผมมีแฟนผมก็คงใส่ใจแฟนนะครับอืมมึงตอแหลใส่กันนะมึงบอกไปเลยเฮ้ยเป็นแฟนเราเหรอติดเกมนะกินข้าวก็ต้องหารนะเออก็ไม่ได้รวยหรอกเข้าใจบ้านแล้วอย่าเอาแต่ใจไม่มีเวลามานั่งง้อหรอกแรงก็ต้องไต่ <laughs> รับรองฮะไม่มีใครเอามึงหรอก
สำหรับมึงฟังแนวไหนอ่ะ
ผมฟังแนว ภาษาอีสานนะครับฮอหมกฮวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไหนร้องให้พี่ฟังนี่อ่ะ อ้าวอ้าว
ตาสมตาบ้านน้องน้อยน้องตายใจ เห็นน้ำเป็นผู้ชายตาสังเทโนดองแสง แยงตาอายแต่เศร้า อายใจคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จะว่าเป็นจังใด
อยากได้สิ่งสู้
รับเสียใจน้องมาก ลูกผู้ชายเลยจริง อยากได้จริงสู้
But if you're looking for something new, I know somebody that
Whoa, whoa, whoa. เฮ้ย เฮ้ย
น้ำพริกปลาทูกินคู่กับน้ำมะนาว น้ำมะนาว กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปหอดูดาว หอดูดาว ถ้าเธอไม่ไปก็คงต้องนั่งดมกาว นั่งดมกาวแล้วนั่งท่อง เอ บี ซี แล้วตามด้วยเพดิกรีน้ำพริกปลาทูกินคู่กับน้ำมะนาว น้ำมะนาว
เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวไอ้สัตว์
เธอไม่ไปก็คงต้องนั่งดมกาว นั่งดมกาวแล้วนั่ง
เหี้ยเฟี้ยวชิบหาย
แล้วตามด้วยเพดิกรี
เฮ้ยเฟี้ยว เฟี้ยวไอ้เหี้ยเฟี้ยว เหี้ยเฟี้ยวจัด
เสร็จแล้วก็เดินไปหอดูดาว หอดูดาว ถ้าเธอไม่ไปก็คงต้องนั่งดมกาว นั่งดมกาวแล้วนั่งท่อง เอ บี ซี แล้วตามด้วยเพดิกรีน้ำพริกปลาทูกินคู่กับน้ำมะนาว
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
วันนี้รู้สึกว่ามือขึ้นชะมัดเลยแฮะ ยิ่งบอดยังโหดอ่ะ
เคยเคยนะแล้วไป
แบบนี้ก็ต้องจัดแรงสักตาแล้วละมั้งพี่น้อง
จริงๆอะโชว์ดิ
A few moments later.
เชี่ยพวกนี้ไม่โคตรหล่อเลยนะไอสัตว์เนาะดูดิเชี่ย เชี่ยคิ้วเข้มจมูกโด่งไอสัตว์ ลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย โลโก้ไอ้ด้วยนี่แม่งเท่เหมือนเดิมนะ
ข้างซ้ายถึงจะได้ไม่รักเขาข้างเดียว
มึงอยู่ตรงกลางอะดีที่สุด ไม่ต้องไปรักใครด้วย
อยู่ข้างขวา
เหี้ย
มึงจะไปไหน มึงหยุดก่อนเลย
เฮ้ยป๋าต่อยทำไม
ในทวิตคืออะไร ทวิตคืออะไร
ปอมันไม่ใช่หนูเลย
มึงนั่นแหละ แม่ ที่โจทำแบบนี้แล้วมันแบดพอหรือยังของมึงนั่นแหละ
แมนครับกดใส่รัวๆมาด้วย เอส แอล อาร์ ครับ
ดักแมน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 
อุ้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับดักแมนคมจริงนะเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็ล้อจัดมาแล้วก็
เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
เชี่ย
สวัสดีครับ ผมดักแมนนะครับ
ลูกศิษย์ผมเองครับผม ลูกศิษย์ผมมันเก่งได้ขนาดนี้ก็เพราะผมแหละ จริงๆ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง